สวัสดีค่ะ พบกับกวิสราพระเครื่องพระบ้านอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่กันใน อี พี ที่สี่ค่ะพี่ๆ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมเลยนะคะ วันนี้มีพระบ้านค่ะมาแบ่งปัน สามสิบ รายการกันเลยค่ะ ที่ราคาพิเศษเหมือนเดิมนะคะ สองร้อย บาททุกรายการค่ะพี่ๆ มีค่าจัดส่งปลายทาง ห้าสิบ บาทเหมือนเดิมนะคะ สะดวกโอนน้องจัดส่งให้ฟรีค่ะพี่ๆ เป็นพระบ้านสวยๆนะคะ มาแบ่งปันกันเช่นเคยค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ เดี๋ยวยังไงฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า หก เจ็ด สี่ สอง เจ็ด ค่ะ เบอร์นี้พี่ๆสามารถโทรกันเข้ามาหรือจะแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์ มาได้เลยนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของน้องไว้ด้วยนะคะ ฝากเอ็นดูช่องหน้าใหม่ของน้องด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรายการแรกกันเลยค่ะพี่ๆ สองร้อย บาททุกรายการเลยนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะพี่ๆเป็นสมเด็จนะคะ วัดระฆังนะคะพี่ๆนี่เลย เป็นสมเด็จเนื้อผงเนื้อเก่านะคะ สวยงามเลยค่ะ เดี๋ยวน้องเอาด้านในให้รับชมนะคะ อันนี้ไปพร้อมกล่องกำมะหยี่นะคะ นี่เลยค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ สวยงามแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่กล่องกำมะหยี่สีเขียวเลยค่ะพี่ๆ ขออนุญาตนะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ เปิดมาสวยงามมากๆเลยค่ะนี่เนื้อพิมพ์เก่าสวยเส้นคมชัดเลยนะคะพี่ๆรายการที่หนึ่งค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่สองค่ะพี่ๆ นี่เลยค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ เป็นเหรียญลงยานะคะพี่ๆค่ะ นี่สวยงามนะพี่นะรับชมดูได้เลย ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงนะคะ สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ ด้านหลังก็ดูจากความเก่านะคะ พี่ขานี่เลย เก่ามากๆนะคะพี่ขานี่รับชมดูเลยนะ แต่ว่าเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบอย่างสวยงามเลยค่ะ รายการที่สองค่ะพี่ๆรายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามค่ะ พระขุนแผนนะคะ หลวงปู่ทิมค่ะ วัดระหารไร่นะคะ พี่ๆค่ะนี่สวยงามเลย เส้นคมชัดเลยนะคะ นี่เก่าๆสวยๆนะคะ สองร้อยบาทเท่านั้นนะพี่ๆนะ ค่าจะส่งปลายทางเหมือนเดิมนะคะ ห้าสิบบาทค่ะ ถ้าสะดวกโอนยังไงน้องจัดส่งให้ฟรีได้เลยค่ะพี่ๆ รายการที่สามค่ะ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่สี่นะคะ เป็นกะลาแกะนะคะ พระราหูอมจันทร์ค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่สี่เป็นพิมพ์ลูกอมนะคะพี่ค่ะ รายการนี้นะนี่เลยกลมสวยแบบนี้เลยนะคะ รายการหมายเลขสี่ค่ะพี่ๆ รูปภาพไม่ชัดเจนยังไงนะคะ แอด ไอ ดี ไลน์ มาขอรูปภาพได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ห้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อปานค่ะพี่ๆค่ะรายการหมายเลขห้านะคะ นี่เลยเหรียญเก่าเหรียญสวยเลยค่ะ ด้านหลังก็เป็นประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไงแอด ไอ ดี ไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆพิจารณาดูก่อนได้เลยนะ สนใจถูกใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยค่ะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆจะเป็นรายการหมายเลขหกค่ะ เป็นพระรอดนะคะ รายการที่หกค่ะพี่ๆเก่าสวยแบบนี้เลยนะ พี่ๆรับชมดูได้เลยค่ะ นี่รับชมดูนะชื่นชอบยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้ค่ะ อี พี นี้นะคะก็เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะคะ พี่ๆคะเข้ามารับชมแล้วน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ รายการต่อไปกันเลยค่ะ พี่ๆจะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ พี่ๆค่ะรายการที่เจ็ดนะ เป็นเหรียญสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ รายการหมายเลขเจ็ดนี่เหรียญเก่าเหรียญสวยดีเลยค่ะพี่ๆสวยงามมากๆด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะพี่ๆค่ะนี่เหรียญเก่าเหรียญสวยเลย รายการที่เจ็ดค่ะพี่ๆรายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่แปดค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้เนื้อว่านค่ะพี่ๆค่ะรายการที่แปดนะนี่สวยงามเลยค่ะ รับชมดูได้เลย สนใจถูกใจยังไงนะคะ โทรเข้ามาจับจองได้เลยนะพี่ๆ ไปกันต่อเลยค่ะ ที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่เก้าค่ะ เป็นรูปหล่อนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ วัดโคสิตารามนะคะ เป็นรายการหมายเลขเก้านะพี่ๆ นี่สวยงามเลยค่ะ เส้นคมชัดเลย พี่ๆรับชมดูนะ ชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้นะคะ เบอร์โทรช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างเลยค่ะพี่ๆ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบค่ะ เป็นนางพญาเข่าโค้งค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบนะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงนะคะ โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยค่ะพี่ๆ รายการที่สิบค่ะพี่ๆค่ะนี่เก่าสวยทุกรายการเลยนะคะ รับชมดูก่อนค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ เป็นเหรียญไอ้ไข่นะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้นะ เป็นเหรียญไอ้ไข่ค่ะ เดี๋ยวน้องเอาด้านในให้รับชมค่ะอันนี้ไปพร้อมกล่องให้เลยนะคะพี่ค่ะ กล่องสวยเลยนะคะ นี่เลยค่ะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆ รายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่สิบสองค่ะ เป็นปิดตากนกข้างนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะ เก่าสวยเลยนะพี่ๆนะ รายการหมายเลขสิบสองค่ะ ด้านล่างนี้มีฝังตะกรุดอันน้อยไปให้ด้วยนะพี่ๆนะรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สิบสามค่ะ เป็นเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่นะคะ รายการที่สิบสามค่ะ สวยงามแบบนี้เลยนะพี่ๆรับชมกันดูค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สมเด็จวัดระฆังนะคะ รายการนี้เลยค่ะ เก่าสวยดีค่ะพี่ๆรับชมดูนะ ด้านหลังก็นี่เลยค่ะ รายการหมายเลขสิบสี่ค่ะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่สิบห้าค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อขาวนะคะ ปีสองห้าสามเก้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบห้าค่ะพี่ๆเก่าสวยเลยนะคะพี่นะนี่ดูรับชมดูนะเก่าๆแบบนี้เลยค่ะเป็นรายการที่สิบห้านะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบหกค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ๆรายการนี้นะ นี่ด้านหน้าด้านหลังพี่ๆรับชมดูค่ะพิจารณาดูได้เลยชื่นชอบยังไงนะคะก็โทรเข้ามาได้เลยนะพี่ๆรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบเจ็ดค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะรายการที่สิบเจ็ดนะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบแปดค่ะเป็นเหรียญปิดตาพังพการค่ะ สวยงามนะคะด้านหน้าด้านหลังนะพี่ๆนะเป็นเหรียญปิดตาพังพการแบบนี้เลยรายการนี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สิบเก้าค่ะพี่ๆเป็นหลวงพ่อทวนนะคะเป็นพระผงหลวงพ่อทวนเนาะนี่เลยค่ะพี่ๆลองรับชมดูนะด้านหลังเป็นรูปถ่ายของหลวงพ่อทวนค่ะ รายการที่สิบเก้านะพี่ๆนะเป็นพระผงเก่าสวยเลยเลี่ยมอยู่ในกรอบค่ะรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะพี่ๆเป็นพระสมเด็จนะคะวัดระฆังค่ะพี่ๆขานี่เลยอันนี้จะอยู่ในกล่องตลับกำมะหยี่นะคะสีชมพูค่ะเป็นกล่องสีชมพูเป็นพิมพ์ปกโพนะคะนี่สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปกโพค่ะพี่ๆค่ะ สวยงามเลยค่ะรายการหมายเลขที่ยี่สิบค่ะ รายการต่อไปนะคะรายการหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดค่ะเป็นกำไลหยกนะคะพี่ๆรายการนี้กำไลหยกนะคะสองร้อยบาททุกรายการเลยนะพี่ๆนะนี่เลยค่ะอยู่ในกรอบอันนี้เป็นเหมือนหัวมังกรนะคะสวยงามเลยค่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆเป็นกำไลหยกสีเขียวแบบนี้เลยรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะเป็นตะกรุดนะคะพี่ๆค่ะเป็นตะกรุดไปให้สามดอกนะตะกรุดน้อยๆสามสีแบบนี้เลยค่ะรายการที่ยี่สิบสองค่ะรายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสามค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะปีสองสี่หกศูนย์นะคะรายการนี้นะรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะพี่ๆ เป็นเหรียญนั่งพานนะคะของหลวงพ่อเงินค่ะวัดบางคลานค่ะ เหรียญนั่งพานเก่าสวยเลยนะพี่นะปีสองห้าห้าห้าค่ะพี่ๆนี่รุ่นวีรชนนะคะพี่ค่ะรายการนี้นะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบห้าค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะปีสองสี่หกเก้าค่ะนี่เลยเหรียญเก่าเหรียญสวยเลยนะพี่นะรายการที่ยี่สิบห้านะคะรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบหกค่ะ เป็นพระปิดตานะคะนี่เลยเป็นพระปิดตายันยุ่งนะพี่ๆนะรายการหมายเลขที่ยี่สิบหกค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ นี่เลยเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีค่ะ รายการนี้นะเป็นรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ขออภัยค่ะพี่คะ เป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ รายการนี้ รายการต่อไปรายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตาค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ ยี่สิบแปด นะ นี่เก่าสวยเส้นคมชัดแบบนี้เลยค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์จิ๋วองค์เล็กเลยนะพี่ๆนะนี่เลย ปิดทองไปให้สวยงามแบบนี้นะคะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ไปกันต่อที่รายการสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้นะคะ เป็นรายการที่ สามสิบ ค่ะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ เป็นหลังแบบนะพี่ๆนะ ปิดทองลงรักไปให้ค่ะ รายการที่ สามสิบ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ พี่ๆค่ะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไง สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ นี่เลยช่องทางการติดต่อของน้องค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า หก เจ็ด สี่ สอง เจ็ด ค่ะ สามารถแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์ มาได้เหมือนกันเลยนะคะ เบอร์โทรเบอร์นี้นะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกวิสราพระเครื่องพระบ้านไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ พี่ๆค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ